ปลาโอ้ตัวใหญ่
ปลาไอ้หลายๆปลาคาร์ฟ นี่ตัวแดงๆหลายๆขาวๆเนาะ ปลาคาร์ฟ
แดงครับ
เฮ้ยปลาตัวขาวใหญ่กว่า ปลาอะไรอ่ะ
ไม่อยากจับตัวมันที่ขยับ
เบลพาไปดู
เหรอ
เต่ามันตีกัน
นู่นกวางอยู่ตรงนู้น นู่นกวาง กวางกับนกยุง นั่นไงตรงนั้น อ๋อนี่คือตัวเดียวกันเนี่ยตัวใหญ่มันอยู่ตรงนั้นนะ ตาเซอร์มันก็ไม่เห็นแล้วนู่นกวางตัวใหญ่ๆนู่น อันนี้
เห็นอยู่ ปวดตด
อ้าวเปิดตด
ตดไปแล้ว
ใช่ขนนก กวางเอามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะกินมากินเด็กแล้ว
บ้า
เออกวาง กวางเรนเดียร์เด็ก
สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนสัตว์เขาดินหนองคาย สวนสัตว์เขาดินหนองคายนะครับอยู่ที่บ้านหนองสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับผม เป็นสวนสัตว์ที่กำลังสร้างอยู่ ยังสร้างบ่ทันได้เสร็จนะครับผม แต่ช่วงนี้เพิ่นก็เปิดให้คนเข้าเที่ยวได้แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าฟรีอยู่เด้อครับยังบ่เสียค่าบัตรผ่านประตูครับ ผู้ใดอยากพาลูกพาหลานมาเที่ยวก็มาได้ครับด้านในเพิ่นมีอาหารมีเครื่องดื่มไว้บริการแล้วเด้อไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ
หลายๆปลาคาร์ฟ นี่ตัวแดงๆลายๆขาวๆปลาคาร์ฟ
แดงครับ
เฮ้ยปลาตัวขาวใหญ่กว่า ตัวขาวปลาอะไรอ่ะ
ไม่อยากจับตัวมันที่ขยับ
กวางครูเบลพาไปดู
เหรอ
เต่ามันขี่กัน แล้วเต่าตัวนั้น
นู่นกวางอยู่ตรงนู้น
ไหน
นู่นกวาง
ไหน
กวางกับนกยุง
ไหนไหน
นั่นไงตรงนู้น
ไม่เห็น
อ๋ออันนี้คือตัวเดียวกันเนี่ยตัวใหญ่มันอยู่ตรงนั้นนะ ตาเซอร์มันก็ไม่เห็นแล้วนู่นกวางตัวใหญ่ๆนู่น อันนี้
เฮ้ยเห็นอยู่ ปวดตด
เอาเปิดตัว
ตดไปแล้ว
ใช่ขนนก กวางเอามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะกินมันกินเด็กแล้ว
บ้า
ของงามๆหลาย
เออกวาง กวางเรนเดียร์นี่เด็ก
ๆลาก